ใครไม่รอด
เอคิดว่านะ เอน่าจะรอดครับ
เอเอรอด
ใช่
แล้วใครที่จะไม่รอด
คิดว่าพี่ไทยน่าจะไม่รอด
ไม่รอด
ไม่รอดไงเป็นเพราะว่าพี่ไทยหล่อเกินไง
เพราะพี่ เพราะพี่ไทย feel ว่าหล่อเกินอยู่แล้วไทยครับ
ครับ
เราจะรอดไหมเอเขาบอกเราไม่รอด
คือเอพูดว่าเอบอกผมรอดไม่ใช่เหรอ
ไม่รอด
ไม่รอด โอเคไม่รอดก็ได้เชื่อเอ
เออ แล้วการพูดเร็วของเราจะทำให้เราหนีเร็วด้วยไหม
หนีเร็วสิเพราะว่าคือพอผมพูดปุ๊บเนี่ยคนฟังประมวลผลอยู่แล้วเวลาประมวลผลต้องปิดตาปุ๊บผมพูดออกแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วฉันไปแล้ว
คือเร็วจัด
เออ แบบนี้นะครับฮาร์ดละครับ
คาดว่าคนที่ไม่รอดเนี่ย คือน็อก
ทำไม
หรืออลัน leader ของเรานี่คือ
น้องอลันของเราถึงจะไม่รอด
เพราะฮาคิดว่าเวลามีคนมาจับเนี่ย น็อกเนี่ยเขาปล่อยให้น้องๆของเขาไปก่อน
เฮ้ย
เขาใช้แสนดี
มันเป็น feel ดูแลอยู่แล้วไงปกป้องน้องๆถูกป่ะ
ใช่คือเขา ใช่คือเขาเคยพูดว่าเนี่ยว่าเขาจะปกป้องเด็กๆของผมจากปลาวัว
เออ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็
ก็เลยจะปกป้องแน่นอน
ปกป้องแน่นอนและคิดว่าตัวเองไม่รอด
ครับ
เพราะว่าน้องไปหมดแล้ว
โอเคนะครับ Phutatchai นะครับ
ครับผม
คิดว่าตัวเองรอดไหมลูก
คิดว่าตัวเองก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันครับ
ทำไมอ่ะเราหนีช้าหรอหรือเรารู้ตัวช้าหรือยังไง
ผมว่าตอนเพื่อนเขาหนีกันผมน่าจะไม่น่ารู้เรื่องกับเขา
โอเอ๋ ลูกเอ๋ยเพื่อนฝากตามไปด้วยฮาถ้าเกิดเราวิ่งหนีฝากลาก Phutatchai ไปด้วยนะ
ได้ครับ
โอเคไหมไทย
ครับ
รับผิดชอบ Phutatchai ด้วย
สุด
สุดๆนะครับสุดท้ายจินวุคละครับ
คนที่ไม่รอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมว่าผมไม่น่ารอดครับ
ทำไม
เพราะว่า
แป๊บหนึ่งจินวุคย้อนกลับไปตอนที่จินวุคหยิบกลวยเพื่อนแล้ววิ่งหนี พี่ว่าจินวุครอดคนแรกเลยจ้ะ
งั้นรอดก็ได้ครับ
แล้วใครที่จะไม่รอด
ผมว่าพี่มาครับ
เฮ้ยมาร์คพี่มาร์ค
ทำไมครับมาร์คคริสของเรา
เขาน่าจะลีลาจนไม่รอด เขาเป็นร้อนในเปล่า
ลีลายังไง
แต่ว่า
ไหนลองทำท่ามาร์คคริสลีลาให้แบบดูหน่อย
สมมติพี่มาร์คนอนอยู่ใช่ไหม
ใช่
ผมก็
เฮ้ยเขามาจับเราแล้วมาจับเราแล้วมาคิดจะทำยังไง
น่าจะกอดหมอนข้างนอนอยู่
ไม่รู้ตัว
ใช่น่าจะกอดหมอนข้างอยู่อย่างนั้นน่ะไม่ตื่น
ไม่รู้ตัวเลยแบบนี้นะครับนี่ก็คือ
ใช่ครับ
เฮ้ย
อะไรอะมาจากไหนก็ได้ทุกคน
เอาไปเปลี่ยนชุดมาครับผม ไปถอด headset ไปเปลี่ยนชุดอะไร
เติมอะไรกันเนี่ย
อะไรอ่ะ
คุยเรื่องอะไรกันอยู่ครับผมอยากคุยด้วย
พี่กำลังถามเพื่อนๆว่าแล้วถ้าเกิดเราอยู่ในสถานการณ์จริงเหมือนใน MV แบบเนี้ย
ครับ
แล้วเราจะหนีรอดไหมหรือใครที่จะหนีไม่รอด Peemwasu ครับคุณจะหนีรอดไหมคุณพูดซิ
ผมว่าผมหนีรอดนะฮะเพราะว่า ผมผิวสุดในนี้
เฮ้ย
ไม่เชื่อหรอกพี่ไม่เชื่อหรอกไหนขอดูซิมันพริ้วยังไงมันพริ้วยังไง
เอาอีกแล้วเหรอฮะเอาจังหวะอีกแล้ว คือบอกแล้วว่าคุณนะเดี๋ยวมันจะไม่เหลือมาหมีมันเหลือแม่กันแล้ว พอแล้วดีกว่า
ชอบไหมทุกคน ชอบมันชอบอยู่แล้วเพราะว่าจะวิ่งหนีท่านี้เลย
ใช่ผมวิ่ง
1 2 3ไป
ผมเป็นโรคเอวเคล็ด ตัวครอบครัวผม
มันปังเลยนะครับจั๋งนะครับจั๋งพี่คิดว่าใครจะรอดหรือไม่รอด
เฮ้ย
พี่ครับ
ทำไมครับ
ผมอยากได้แบบนั้นบ้างขออนุญาตลงไปเอาได้ไหม
อะไรอ่ะ
ผ้าขาวม้า
เอ้ยอยากไปด้วยอ่ะอยากได้ไม้อ่ะ
ต้องถอด headset ด้วยนี่
ใช่
แป๊บนึงนะครับ
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวมาครับ
ไปครับไปครับ
เดี๋ยวมานะแป๊บนึง
ไปครับ
มา
เนี่ยเขาก็คือว่าต้องมีเหมือนกันนะเนาะ feel แบบว่าก็ต้องมีให้เหมือนกันแบบนี้นะครับจั๋งครับคุยต่อเมาต่อ
ครับผม MV Liar ใช่ไหมครับ
คิดว่าใครจะรอดหรือไม่รอด
คิดว่า ผมจะรอดครับ
แล้วใครที่จะไม่รอดครับ
คอปเปอร์ครับ
ทำไมล่ะทำไมล่ะ
อ๋อเขาน่าจะเล่นมุกจีบผู้คุมอยู่ครับ
คอปเปอร์
ครับ
คุณจะเล่นมุกจีบผู้คุมจนลืมในการหนีจริงหรือไม่ครับ
คือเมื่อก่อนผมอาจจะพูดแต่เดี๋ยวนี้ผมมีวิธีไล่เขานะ ก็คือ และ พูดจริง ไปหมดไม่มีใครอยู่ไม่มีใครกล้าจับผมแล้ว
ไม่มีใครกล้า
แต่ตอบผมได้ไม่เป็นไร
โอเคครับ
ครับ เน็กครับเน็กรู้สึกไงบ้างครับ
อ๋อ ครับ หมายถึงโดนจับเหรอครับ
ใช่ใครจะโดนจับได้ใครโดนจับไม่ได้
ผมคิดว่าไม่น่ามีใครโดนจับได้ครับผม
เพราะพวกเราหนีเร็วอยู่แล้ว
ไม่ใช่ครับ
เพราะอะไรครับ
เราลุมครับผม
มีได้12 คน
พวกเรามีตั้ง12 คนจะมาสู้เราได้ยังไง อันนี้ไม่คือไม่ feel หนี feel สู้
feel สู้
มาคริสเมื่อ
กี้แข่งไงผมวิ่งไล่คุณอะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าเกิดหลับอยู่แล้วมีคนบุกมาเนี่ยคุณจะนอนต่อไม่ได้สนใจว่าต้องหนีจริงไหม
อันนี้ไม่นับไงเพราะว่าฟาว
ถ้านอนอยู่ไม่นับหรอ
ใช่ครับ
ฟาวเหรอ
เริ่มตอนตื่นครับ
อ๋อต้องเริ่มตอนตื่น ที่เราเห็น ไม่น่ารอด จริงๆนะครับอลันครับ MV เพลงนี้เนี่ยเขาถ่ายกันหูเต้นกันทั้งคืนเลยเหรอ
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยเป็นไงบ้าง
ก็ถ่ายคิวในทั้ง2วันครับ
จ้ะ
แล้วก็ ถ่ายเต้นตั้งแต่ feel ทุ่ม2 ทุ่มจนถึงแบบว่าตี 5 6 โมง
ครับ
ครับแล้วก็วันที่2เราก็ใส่ชุดนี้เต้น แล้วถ่ายเสร็จก็ Happy Birthday ผมพอดีจะบอกว่าพิเศษมากๆ
พิเศษมากๆ
ผมบอกว่าไอ้น็อตเกิดแล้ว
ครับผมเราเรื่องการเต้นหลักคือบอกเลยว่า performance MV เพลงนี้คือ
เอาคู่เลยเหรอเอาคู่เลย แล้วกระดูกผมจะหักเป็นเอวโยกเป็นเอวเคล็ดไปหมดแล้ว
หยอกหยอก
ก็ผมจะบอกว่าพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงเพลงไปแล้วเดี๋ยวชาว
ครับ
BS ทุกคนแล้วก็ทุกคนที่มาในวันนี้อาจจะคิดว่า เฮ้ย บัสอ้วนนี้คือเท่เป็นอย่างเดียวหรือเปล่า แต่ความจริงอ่ะพวกผมรู้อยู่แล้วว่า พวกผมเท่ act ติดผมผมติด act แต่ว่า สิ่งที่พวกผมเป็นอีกก็คือพวกผมน่ารักได้ด้วย
อุ้ย
พวกผมสดใสได้ด้วย แล้วก็อยากให้เป็นอะไรพวกผมเป็นได้หมด เราไม่ได้มีแต่ความเท่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นนะครับโชว์ที่เหลือเนี่ยผมบอกเลยอีกมีอีกหลายรสให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผม เฮ้ย
ดังนั้นนะครับบอกเลยว่าต้องรอดูโชว์ต่อๆไปเลยเพราะว่าไม่ได้มีแค่ความเท่นะครับของน้องๆ BUS นะจ๊ะยังมีโชว์อีกเยอะแยะเลยจริงๆที่อยากให้เห็นมุมต่างๆของพวกเขาดังนั้นตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วนะครับขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ BUS